ส่องความงามชุดประจำชาติไทยในการประกวด มิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบ ที่ในปีนี้ อแมนด้า ออฟดัม ตัวแทนสาวไทยได้เข้าร่วมชิงชัยในชุดไตรรงค์อนงค์นาถสุพรรณมัจฉา หรือชุดปลากัดไทย การประกวด มิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบ ณ เซมิโนฮาร์ดร็อกโฮเทลแอนด์คาสิโนฮอลลีวูด รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ซึ่งในวันนี้เป็นการประกวดรอบชุดประจำชาติ บรรดาสาวงามตัวแทนจากหลายชาติ ต่างจัดเต็มหวังคว้ารางวัลนี้มาครอง หนึ่งในนั้นคือ อแมนด้า ออฟดัม ตัวแทนสาวไทยที่สวมชุดประจำชาติในชื่อชุด ไตรรงค์อนงค์นาถสุพรรณมัจฉา หรือชุดปลากัดไทย สัตว์น้ำประจำชาติไทย แหวกว่ายบนเวทีอย่างสวยงามและทรงพลัง โดยได้แรงบันดาลใจมาจากนางสุพรรณมัจฉา นางในวรรณคดีรามเกียรติ์ โดยนำความงามของนางสุพรรณมัจฉาผสมผสานเข้ากับความงามของปลากัดไทย ตอกย้ำภาพลักษณ์นักสู้ของไทย เพื่อคว้าตำแหน่ง มิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบ มาครอง
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวี เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ